สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ มื้อนี้แม่น้ำเป็นแซ่บครับ
ข้ามันลูกทุ่งข้านอน
โอ้ยแต่เช้าก็มีตำบักหุ่งมาให้กินเลย
สีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย
แกมกับหน่อไม้ต้มครับอื้อหือ
เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ
กินแล้วมีครับ บู๊ นี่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 
ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าดอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คง
จะแซ่บครับเป็นแซ่บ ปลาทอดอันรา ดสมุนไพรครับ
ข้าเป็นแค่คนชาวนา
บู๊ แซ่บครับ
ถ้าเองมองข้า
อันนี้ครับผัดผักครับพี่น้องครับ
สมัย
เป็นแซ่บครับเป็นแซ่บ
สุด ที่เองทนได้
บ้านนี้ อันต่อไปกับพะแนงหมูครับ
ตามใจ แก้วตา
มีแต่เป็นแซ่บครับ
จะเป็นหรือชายข้าก็ยังเคยมุ่ง
มีแนวเป็นแซ่บเนาะมื้อนี้
แบบของข้าเอ็งอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า
นี่แหละพี่น้อง
เอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่า
จะเสามากก็มีตำบักหุ่งมาให้กินเลย
สักน้อย ไอ้หนุ่มบางใน
หน่อไม้ก็มี
มันใส่กางเกงคุณสวยข้าเห็นช้างกางเกงขากล้วย
มาครับมากินข้าวนำกันมา นี่คือสิเป็นแซ่บเติบอยู่
คนสวยไม่ต้อง มาคอย ถ้าเจ้าบานเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้ง
กินข้าวเช้าค่ะ ส้มตำหมูสุก
ไผเฮ็ดเนาะส้มตำนี่
ข้าให้เศร้าหงอย
ย่าเนี่ยย่า
ข้าจะไม่คอยขวางต
ไผเฮ็ดเนาะว่านี่
ถ่ายดูลองชิมดูจะรู้ฝีมือใคร
า ข้ามันลูกทุ่ง
แม่เฮ็ดแน่นอน
ข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึง
หน่อไม้คำโตๆลูก
ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดบันข้า
ผักกับบักหุ่งครับ
ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพัญญา
ค่อยกิน
แต่ข้าเรียกเมีย
ปลาหมึกกินเป็นไงเลยพี่น้อง
ปลาราดพริกก็อร่อย ไม่เผ็ด เท่าไหร่หรอก ลองกินดูส้มตำ
เป็น10 หน่วย
อืม พูดเป็นนอนเหมือนด้านล่างอะลูก
ไอ้หนุ่มบางใน
รู้ว่าพอ
มันใส่กางเกงหุ่นสวย ถ้าเอ็งช้าง
พอกระตับ
มันบ่ค่อยนัว
กางเกงขากล้วย
พ่อมัน
คนสวยไม่ต้องมาคอย
แกเนี่ย
ถ้าเจ้าบ้านเย็น
แต่กับแสบคือเก่า
คิดไปเด่นในกรุงเลิศลอย อยากจะทิ้งข้าให้เศร้า
ทำไมน้องออกตัวเหรอลูก
อืมผักครับพี่น้อง
หน่อย ถ้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอน
คำยังไงเลย
อันนี้ Chanel เนี่ยก็อร่อย
มุ้งสีหู ข้าพูดเองมึงกู
กินผักเยอะๆ
ฟังดูก็ตรงหนักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดบันข้า ข้าแต่งกับเอ็งเอ็งเป็นของข้า ใครเรียกพัญญาแต่ข้าเรียกเมีย
คำคม ไม่ได้หยุดอยู่
อืม น้ำมะพร้าว
บ่อยากเว้าหลายครับพี่น้องมันแซ่บอีหลี มันแซ่บอีหลีเด้ คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ผมกับพ่อนะครับเด้อ มื้อนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับไม่กินข้าวอยู่พี่ ไปแล้วครับ